นี่ไง ulti ไปเลยละกันเอิบเอิบหลบนี่ โดดกำปั้นเกตตาลิง เป็นไงล่ะน้องชาย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผมออินนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับใน map Untitled Boxing ท่านผู้ชมสังเกตเห็นอะไรแปลกใหม่ไหมครับดูที่พื้นอะไรวะเนี่ยซึ่งตอนนี้ map Untitled Boxing ก็ได้มีการ UPDATE ใหม่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการเพิ่มหมัดใหม่เข้ามาก็คือหมัด ปึ๊บ หมัด Shotgun ก็คือหมัดลูกซองนั่นเองท่านผู้ชมซึ่งในการ์ตูนเนี่ยครับคนที่ใช้หมัด Shotgun เนี่ยก็คือฮายามินะครับซึ่งเคยขึ้นชกกับอิปโป้พระเอกของเรื่องนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนแรกที่พี่ดูเนี่ยในการ์ตูนบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับหมัด Shotgun อัดรัวเละเป็นขี้ ในเกมมันจะเหมือนกับในการ์ตูนหรือเปล่าท่านผู้ชมไปดูกันเลยนะครับดูหมัด Shotgun ท่านผู้ชมตอนแรกเรามาดูเรื่องของระยะหมัดกันเลยนะครับหมัด Shotgun เนี่ยระยะต่อยเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตไว้ดีๆนะครับประมาณนี้ ปักโอ้โห M1 นี่ก็คือเบามากอ่ะต่อไประยะของ M2 กัน M2 เดี๋ยวเราลองถอยออกมาประมาณนี้จะโดนไหม ปึ๊บโอเคนะครับประมาณนี้ก็คือโดนเลยนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ M2 ก็แบบไม่ได้แรงมากนะครับ damage เท่าๆกับประมาณ basic เลยมั้งปึ๊บแล้วก็การออกหมัดนะครับออกหมัดเนี่ยก็คือถ้าเราต่อยไม่โดนนะครับจะออกข้างเดิมนะครับแต่ถ้าต่อยโดนเนี่ยจะเป็นการออกสลับข้างนะครับของ M1 นะปึ๊บ ปึ๊บต่อไปเป็นการออกหมัดของ M2 นะครับ M2 เนี่ยจะออกข้างเดิมเรื่อยๆนะปึ๊บต่อให้ต่อยโดนก็ยังออกข้างเดิมนะครับท่านผู้ชมของ M2 นะปึ๊บ ต่อไปเรามาดูจุดเด่นของหมัด Shotgun เลยนะครับก็คือมันมี skill พิเศษมาให้นะครับก็คือการกดตัว R นะครับท่านผู้ชมมาดู damage ของมันกันนะครับแบบไม่เปิดก่อนนะปึ๊บ โอ้โห โอ้ลดเยอะอยู่นะครับ ต่อไปดูว่าการละลายเกราะเนี่ยจะดีไหมนะครับของหมัด Shotgun นะ แล้วก็ในเรื่องของ damage นะครับ damage ulti เนี่ยน่าจะประมาณหลอด stamina นะครับหลอดฟ้าประมาณ 60% นะครับในการใช้ดูนะครับปึ๊บ
เฮ้ยมันเวอร์จังอะติที่จัด
อุ้ย
เอ่อ
ประมาณ
60%เหรอ
60โอเคพี่ โอเคทุกคนก็ได้เรียนรู้จากกับหมัด Shotgun เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ลองเอาไปใช้สนามจริงดูเลยละกันนะผู้ชมไป มาไหนขอลองหน่อยสิ
ถามตั้งการ
หมัด Shotgun
เกี่ยวอ่ะ
ปังปังปังM1 M1 M1 อุ้ย อุ้ยฮึบ นี่แน่นี่แน่M2 M2 ไอ้จ๊ะ perfect dodge หลบอุ้ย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  อุ้ย ก็คือหมัดเต่าเนี่ยมันเหมาะกับการใช้ M1 นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอย่าใช้พลาดอย่าใช้มั่วซั่วนะครับก็คือถ้าเราใช้ไม่โดนปุ๊บเนี่ยมันจะ stun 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 อย่างนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันจะเหมือนโดน stun ไป1วินะครับเหมือนหมัด Ghost เลยปุ๊บ ulti ไปเลยละกันฮึบฮึบหลบหลบนี่ uppercut นี่หมัด Shotgun ปั่นเป็นไข่ควง หลับไปซะ ก็แยบแยบ M2 M2 คุย ไอ้เหี้ยเหมือนชายเล่น มาไหมท่านผู้ชมปึ๊บหลบ M1 อุ้ย หลบได้ M1 อุ้ยเขาหลบได้ เขาเหมือนจะจับทางได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คือหมัดเนี่ยมันอ่านทางง่ายมากก็คือการต่อย M1 ออกไปเนี่ยมันจะปล่อยแค่ M1 ข้างเดียวท่านผู้ชมแต่ว่าหมัด Shotgun เนี่ยจะเริ่มหมัดซ้ายเสมอนะครับท่านผู้ชม หมัด M1 เนี่ยจะปล่อยออกหมัดซ้ายเสมอถ้าเราชกไม่โดนนะอุ้ยนี่หมัดเราไวกว่าท่านผู้ชมหมัดผมไวกว่าอุ้ย ไม่ต่อย M2 มาก็เสร็จพี่ละจ้าน้องเย็ดลิง หมัดยางยืดไอ้เหี้ยเอ้ยมันโดน M1 แรงไง คือหมัดนี้แพ้ทางเคาน์เตอร์แบบแพ้ราบคาบเลยนะครับท่านผู้ชม คือมันแพ้ทางเคาน์เตอร์จะจัดเลยจากที่พี่เล่นมานะดูสังเกตดูดีๆนะครับเวลาพี่โดนเคาน์เตอร์ก็คือแบบแรงมาก แต่ว่าหมัดเนี่ยโอ้โหเบา ทั้งเบาทั้งโดนเคาน์เตอร์แรงมีแต่ข้อเสียแต่ข้อดีมันก็คือ เอา Gatling ไปแดก หลบ ไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไรไฟฟ้า นี่ไง ulti ไปเลยละกันเฮิบเฮิบหลบนี่ โดนกำปั้นเกตตาลิง เป็นไงล่ะน้องชาย โหหมัดนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับแต่ <laughs> อย่าเล่นเลยท่านผู้ชมไอ้เหี้ยมันกระโปงกระหลงกงมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับถ้าอยากเห็นพี่ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ description ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละสวัสดีครับ